สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการมวยเด็ด279ครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้าศึกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 ถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลาบ่าย 2:30 นเป็นต้นไปณเวทีมวยไทย7สีอาทิตย์นี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆ4คู่นะครับมวยรอบปูนเสือพักก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นมวยไทย7สีทั้ง4คู่ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนว่ามีใครกันบ้างเปิดหัวด้วยอังกอร์โกริตะมวยไทยครับหรือว่าเจ้าสไนเปอร์เดิมนั่นนะครับพบกับเจ้าวังไพปอปาการครับพิกัด101กับ102ปอนด์ครับ คู่ที่2ครับเป็นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบกับเจ้าแสงตะวันสอพงษ์อมรครับพิกัด124ปอนด์รองคู่เอกต่างศึกต่างสายครับเพชรพญาไทยสอบุญสวัสดิ์พบกับก้องโนวาบางแสนไฟขับ128ปอนด์ครับ คู่เอกประจำรายการครับศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มพบกับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนครับพิกัด122ปอนด์ฝากแฟนมวยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube มวยเด็ด279กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการครับศึกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 ครับเปิดหัวด้วยเจ้าอังกอร์โกริตะมวยไทยหรือว่าสไนเปอร์ โกริตะมวยไทยนั่นนะครับพบกับเจ้าวังไพรถสวยจ่าเจตเดิมหรือว่าปอปาการพิกัด101กับ102แดงต่อให้1ปอนด์นะครับสไนเปอร์โกริตะมวยไทยหรือว่าเจ้าอังกอร์ สอเทียนชัยตัวเดียวอันเดียวกันนั่นนะครับก็กลับมาใช้ชื่อเก่านะครับเมื่อก่อนก็ใช้เป็นอังกอร์สิงห์ทีเคอังกอร์สอเทียนชัยนี่แหละครับก็ถือว่าเปลี่ยนชื่อมาเป็นเจ้าสไนเปอร์หรือเมื่อก่อนก็เป็นเจ้าเด็กชัยภูมิออุดรก็กลับไปใช้ชื่อเก่าแต่ว่าใช้สีเสื้อเดิมนะครับ มวยชัยภูมิซ้อมเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดครับ20 ปี165เซนติเมตรมวยจังหวะฝีมือครับเตะตั้งขวางคาเชิงชกความเป็นมวยดีกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นดีแต่ว่าช่วงนี้ก็ต่อยมวยเขาเรียกว่ารุ่นดอนครับชนะบ้างแพ้บ้างครับอยู่ที่เขาเรียกว่าไฟไหนมาดีก็ดีใจหายอ่ะไฟไหนมาไม่ดีก็ 4-5 ก็ตัวใครตัวมัน แพ้ยอดอากิระท็อปแพ้ยิมวันนั้นก็พลิกท้ายๆ แพ้ เพชรโชกุนฟาร์มสุกกระบือไทยที่ช่อง7สีเพชรโชกุนมาแทนวันนั้นก็ตัวเองไม่มีแรงนะครับ ล่าสุดเสมอวังไพปอปาการที่ช่อง7สี21 ธันวาคมที่ผ่านมาหมด5ยกเป็นต่อ21กรรมการชูเสมอให้เพราะว่าช่วงท้ายๆรับเยอะไปหน่อย คู่ชกครับวังไพรถสวยจ่าเจตหรือว่าปอปาการครับจากสมุทรสาครซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับที่ สมุทรสาคร16 ปี160เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีฟอร์มสดมากเพิ่งสะดุดแพ้ไฟล่าสุดไฟเดียวครับ มีชนะน็อกยกที่3เจ้าณฤเดชเพชรเกียรติเพชรหรือว่าจะผักบุ้งนั่นแหละครับที่ช่อง7สีเสมอสไนเปอร์โกริตามวยไทยคู่ชกในวันนี้ครับที่ช่อง7สีแพ้เพชรสิงห์ชัยมวยหูบังฤทธิ์เสรีไทยที่ช่อง7เมื่อวันที่25 มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้1ปอนด์เพราะว่ารอบที่แล้วดูดีกว่าค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวเองต่อยเขาเรียกว่าต่อยมวยไม่ สไนเปอร์ไฟล่าสุดต่อยมวยไม่ดีเอง คือมวยเนี่ยทำได้ออกอาวุธดีแต่ว่า 4-5 เนี่ยรับเยอะไปหน่อยอาวุธมวยโดยเฉพาะวงในเนี่ยถือว่าสู้กันไม่ได้เลยโดยเฉพาะลูกขวางหน้าถือว่าสไนเปอร์เนี่ยอยู่เลย คู่นี้ก็เขาก็เลยต่อน้ำหนัก1ปอนด์ขนาดเสมอกันมาต้องยังต่อน้ำหนักให้เพราะว่ารอบที่แล้วมวยดูสู้กันยากวันนี้ก็ต้องดูว่า1ปอนด์จะมีผลไหมแต่ส่วนตัวก็ยังชอบที่เจ้าสไนเปอร์โกริตะมวยไทยหรือว่าเจ้าอังกอร์โกริตะมวยไทยครับ คู่ต่อมาครับเป็นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับพบกับเจ้าแสงตะวันส.พงษ์อมรครับพิกัด124ปอนด์ ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับหรือว่าอเมืองชุมแพมวยจากขอนแก่นซ้อมเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัด19ปีครับ170เซนติเมตร พื้นเพเดิมๆเนี่ยเป็นมวยประเภททรงมวยหมัดเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับประเภทนับน็อกประเภทอาวุธหนักอาวุธแรงชนะยกที่2เจ้าศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยช่อง7 สีครับ ชนะยกที่2ฟ้ามงคลสโชคมีไทยที่วันลุมพินีครับ ล่าสุดแพ้นอกยก1ไกลทองพีพ่อใบที่วันลุมพินีเมื่อวันที่12ธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกแสงตะวันสพงษ์อมรหรือว่าสสุริ ยะครับจากสตูลซ้อมสพงษ์อมรในจังหวัดสงขลาพื้นเพก็เป็นมวยซ้ายครับอายุ20ปี169เซนติเมตรเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธคมครับประเภทหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยถือว่าใช้ได้เลยเคยต่อยมวยรอบปูนเสือมาด้วยนะตัวเนี้ยเคยเป็นตัวสำรองเข้ารอบ8คนสุดท้ายแต่ว่าตกรอบนะครับ ชนะก้องมีชัยววานิมิตที่อ้อมน้อยแพ้นอกยก2ยอดบัวงามลูกกันทระที่อ้อมน้อย ชนะฉลามชนสราชภูมิที่อ้อมน้อยครับ24มกราคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับทัพหลวงเนี่ยช่วงหลังไปต่อยวันลุมพินีซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าของเดิมๆเนี่ยเป็นประเภทกดนับกดน็อกเลยนะช่วงหลังนี่แต่ว่าผ่านมวยตัวดีๆมาทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงหนึ่งเลยคือได้เปรียบเรื่องการผ่านมวย2หน้าเสือบรรยากาศทีมงานคนจัด แล้วก็ที่สำคัญครับโดนต่อโดนทีต่อทีครับผมดูว่าทัพหลวงมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนชอบทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับจะชนะแสงตะวันสพงษ์อมรครับ รองคู่เอกครับเพชรพญาไทแสงมรกตพบกับเจ้าก้องโนวาบางแสนไฟขับพิกัด128ปอนด์เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับเพชรพญาไทนี่ก็มาจากสายมวยดีวิถีไทยนะครับจากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่แสงมรกต24ปี173เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเตะตั้งขวางคามีทั้งนอกเป็นทั้งในจังหวะวงนอกมีลูกลักไก่เตะก้านคอวงในในขวางหน้าแทงแล้วก็ฟันศอกอันตรายนะครับ แพ้ดาวจิตบางนนท์ที่อ้อมน้อยชนะชัยมงคลภูเก็ตไฟขับที่จิตบางนนท์ครับล่าสุดแพ้เพชรรุ่งเรืองพอหลักบุญที่ราชดำเนินศึกเพชรยินดีนะครับ25ธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับก้องโนวาบางแสนไฟขับหรือว่าก้องภพบอสุขสันต์ตัวเดียวอันเดียวกันนั่นแหละครับมวยจากเพชรบูรณ์ครับซ้อมอยู่ที่บางแสนไฟขับ19ปี175เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่าแต่ว่าเป็นมวยเข่าที่ชอบเล่นฝีมือนะตัวเนี้ย มีแพ้เวนอมลักกี้บันเทิงที่กำแพงเพชรแพ้จากัวเพชรยินดีคาเดมี่ที่ศึกบางแสนไฟขับชนะอัศวเทพ สิทธิ์มนิพที่ตะวันนา23ธันวาคมที่ผ่านมา คู่นี้กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยนี่ถือว่าคนละเรื่องนะเพชรพญาไทค่อนข้างที่จะดีกว่า ก่อนหน้าในก้องโนวาตัวนี้สดจริงตั้งแต่ได้แชมป์มวยรอบปูนเสือในชนะติดต่อกันหลายไฟต์แต่ช่วงนี้ผมมองว่าอยู่ในช่วงที่ขาลง แพ้บ้างชนะบ้างครับทรงสไตล์ฝีมือความเก๋าเนี่ยผมดูว่าเพชรพญาไทค่อนข้างที่จะดีกว่า แต่เวทพิกัดน้ำหนักเนี่ยผมดูว่าเวทนี้เพชรพญาไทอาจจะคุมเยอะนิดนึงดูวันชั่งวันชก เพราะว่าเพชรพญาไทเนี่ยล่าสุดต่อยตอนเย็นตอนกลางคืนใน131ก่อนหน้าต่อยในศึกจิตเมืองนนท์ก็129ต่อยกับเจ้าดาวจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยวันนั้นก็ต่อยกัน132เลย ไฟนี้ต่อย128ตามใบรายการ ส่วนเจ้าก้องโนวาหรือว่าเจ้าก้องภพเนี่ยน้องเขาต่อยอยู่128 126เวทนี้ถือว่าเป็นเวทประจำเวทสบายกว่านะครับคู่นี้ถ้าเพชรพญาไททำน้ำหนักได้มาเกินไม่เยอะเนื้อตัวมาดีๆหน่อยคู่นี้คนละเรื่องกันเลยนะความเป็นมวยเชิงชกฝีมือเพชรพญาไทตัวนี้ก็จุกจิกส่วนวงในก็มีลูกขวางหน้าด้วยวันนี้ไปที่เพชรพญาไทแสงมรกตจะชนะเจ้าก้องโนวาบางแสนไฟขับครับ ส่วนคู่เอกประจำรายการครับศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโลงต้มพบกับเจ้า เอกลักษณ์สอสมานกาเมนครับพิกัด120ปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกของ122ปอนด์ครับขออภัยไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อน ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์กอการลวกตัวเดียวกันครับมวยจากจังหวัดพัทลุงซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ครับ23ปี167เซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายครับแต่ว่าเป็นประเภทซ้ายเข่าแต่ว่าไฟล่าสุดได้เล่นฝีมือเฉยเลยเจ้าศักดิ์เล็กแต่ว่าอาวุธมวยหลากหลายครบเครื่องขึ้นเยอะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องสภาพร่างกายไฟล่าสุดดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ศักดิ์เล็กตัวนี้เป็นมวยเข่าสมัยก่อนในประเภทเข่าบู5ยกเลยแต่ว่าช่วงหลังนี่ปล่อยน้ำหนักไปต่อยเนื้อตัวไม่ค่อยสวยไฟล่าสุดกลับมาต่อย120เป็นไฟแรกเนี่ยเนื้อตัวแน่นเปี้ยเลย แพ้สิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่กองทัพอากาศชนะลุงเพชรเพชรเจริญที่สุราษฎร์ชนะมังกรบูมเด็กเซียนที่ช่อง7สี18มกราคมที่ผ่านมา ไฟล่าสุดเนี่ยศักดิ์เล็กเนี่ยถือว่า เซียนมวยหลายท่านก็เป็นห่วงเรื่องน้ำหนักเพราะว่าน้องเขาบีบลงมาต่อย120แต่เจ้าตัวก็บอกว่า120เนี่ยเป็นเวทเก่งของตัวเองเป็นเวทที่ดีอ่ะเพราะว่าก่อนหน้าในปล่อยน้ำหนักต่อย123ถึง125 126ก็ยังเคยต่อยเนื้อตัวดูมีน้ำมีนวลเขาเรียกว่ามาทรงอวบซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าไฟล่าสุดที่ต่อยช่อง7สีกับเจ้ามังกรเนี่ยหน้าท้องเนี่ยเป็นโอ้โหขึ้นเป็นลูกเลยอ่ะเนื้อตัวค่อนข้างดีครับแต่วันนี้มาต่อย122ก็ต้องดูว่าเวทน้ำหนักจะเสียเปรียบเจ้าเอกลักษณ์นิดหนึ่ง เอกลักษณ์สอสมานกาเมนหรือว่าวอเทคโนโลยีสวงครับแชมป์วรปูนเสือตัวที่18จากศรีสะเกษซ้อมวอเทคโนโลยีสวงครับ26ปี170เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าเหมือนกันต้นๆเนี่ยหมัดศอกคมลุ้นได้ประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกครับเจ้าเอกลักษณ์ทรงสไตล์เข่าไฟเตอร์ครับ 3 ไฟหลังสุดมีแพ้อัตชัยกีฬาสปอร์ตที่สระแก้ว ชนะอัตชัยกีฬาสปอร์ตที่ช่อง7สี ชนะยก 2 2พยัคฆ์ JP Power ที่วันลุมพินี 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา เอกลักษณ์ตัวนี้ก็โอ้โหเหมือนจะเคยเหมือนคิดจะเลิกมวยเป็นรอบหนึ่งแล้วอ่ะน้องเขาอ่ะการผ่านมวยกระดูกมวยชื่อชั้นเบอร์มวยเนี่ยถือว่าถ้าดูกันลึกๆแล้วเอกลักษณ์ถือว่าการผ่านมวยกระดูกมวยดีกว่าต่อยมวยมาหลักร้อยทั้งคู่จริงแต่ว่าเขาเรียกว่าเกรดมวยเนี่ยเจ้าเอกลักษณ์เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะต่อย อยู่ในชุดคู่เอกต่อยพวกรณชัยตอรามินทาอย่างเงี้ยก็เคยต่อย คือเขาจะต่อยมวยตัวดีๆมาทั้งนั้นเลยเอกลักษณ์คู่นี้เข่าชนเข่าผมดูว่าแลกเข่ากันกระจายถ้าพูดถึงฝีมือช่วงนี้ศักดิ์เล็กไฟล่าสุดก็ต่อยฝีมือดีเนื้อตัวก็ค่อนข้างใช้ได้นะไฟล่าสุดมาไม่อ้วนเหมือนหลายไฟที่ผ่านมาแต่ว่าจากนักมวยที่ทำน้ำหนักปล่อยเวทใหญ่บ้างไฟล่าสุดบีบลงมาต่อย120วันนี้มาต่อย122น้ำหนักเนี่ยถือว่า ผมไม่รู้ว่าน้ำหนัก อาจจะคุมเยอะหรือเปล่าไฟล่าสุดส่วนเจ้าเอกลักษณ์ก็ส่วนมากช่วงหลังไปต่อยวันลุมพินีก็ต่อย122 123เวทนี้เป็นประจำอาจจะไปชกแต่ตอนกลางคืนจะเป็นส่วนใหญ่ไฟนี้กลับมาต่อยกลางวันก็ต้องดูเรื่องสภาพร่างกายดูแรงปลายแต่ว่าผมดูว่าเอกลักษณ์เขาเรียกว่าได้เปรียบเรื่องการผ่านมวยต้นๆเนี่ยมีทีเด็ดทีขาดลูกหนักลูกแรงหมัดศอกลุ้นได้วงในก็ค่อยไปวัดกันอีกทีเพราะว่าคู่นี้เป็นเกมประเภทเข่าในอาชีพด้วยกันทั้งคู่อ่ะดูที่สภาพร่างกายแล้วกันแต่ถ้าในมุมมองผมชอบเอกลักษณ์สอสมานกาเมนคือต้นๆเขาจะมีลูกหมัดลูกศอกลูกเตะขาเจาะยางจังหวะเดินเข้าไปคว้าเดินเข้าไปจับเนี่ยเขามีศอกนำมีหมัดนำตลอดผมดูว่าอาวุธมวยเนี่ยทีเด็ดทีขาดเอกลักษณ์ค่อนข้างที่จะดีกว่าจะชนะศักดิ์เล็กลูกเฉพาะลงต้ม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปรักมวยชอบ4คู่แล้วก็มวยติดดาว2ตัวก่อนชกอีกเช่นเคยครับติดดาวตัวแรกวันนี้ผมชอบไปที่เอกลักษณ์สอสมานกาเมน จะชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มคือไฟล่าสุดศักดิ์เล็กต่อยดีจริงต่อยดีแบบผิดหูผิดตาเลยแล้วก็เนื้อตัวมาค่อนข้างดีแต่ว่าทรงนี้เนี่ยผมดูว่าเอกลักษณ์เขาชอบคือต้นๆเนี่ยความเป็นมวยเชิงชกเจ้าศักดิ์เล็กไม่ได้ว่าจัดจ้านขนาดนั้นแต่ว่าศักดิ์เล็กตัวนี้ก็เป็นมวยทรงบู๊อ่ะถ้าบู๊เจอบู๊ถ้ามาบวกมาแลกกันเนี่ยโอ้โหเข้าทางเอกลักษณ์คู่นี้ผมดูว่าเรื่องสภาพร่างกายเอกลักษณ์เขาไม่เป็นรองที่เด็ดที่ขาดเนี่ยผมดูว่าเอกลักษณ์เนี่ยเยอะกว่าด้วยซ้ำ ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับจะชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มติดดาวหนึ่งตัววันนี้ไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกเลยผมดูว่าคู่นี้มีโอกาสไม่ครบ5ยกสูงมากนะไปที่เจ้าทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับ ก็ติดดาว2ตัวครับ เอกลักษณ์สอสมานกาเมนแล้วก็เจ้า ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรฝ่ายอีกหนึ่งตัวแล้วกันครับคู่แรกเลยสไนเปอร์โกริตามวยไทยต่อยกันมารอบที่แล้วเนี่ยดีกว่ากันเยอะกลัวแผลเดียวก็คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะกลัวแบบ เจ้าสไนเปอร์รอบที่แล้วเนี่ยมวยเนี่ยทำขาด ยก4เนี่ยทำขาดก็ได้นะ คือมวยเนี่ยเขาไม่มีราคาเล่นกันแล้วอ่ะเจ้าสไนเปอร์แต่ว่า ออกมาถอยรับเยอะจนเกินไปมวยเนี่ยจะเดินเดินทำเดินจับปั้มตีเดินเล่นวงในเดินขวางหน้าเนี่ยมวยสู้กันไม่ได้แล้วแต่ว่าคู่นี้ก็ดูราคาดูกระแสดูตั๋วนิดนึงถ้าบรรยากาศมาดีตั๋วมาสู้เนี่ยสไนเปอร์ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยแต่ว่าก็ออกเด็ดไม่ได้เพราะว่าบางครั้งบางทีก็เอาแน่เอานอนยากเจ้าสไนเปอร์ตัวนี้ ก็3ตัวเลยติดดาวสไนเปอร์ ทัพหลวงแล้วก็เอกลักษณ์ครับพอได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านส่วนหลังวันช่างมาชกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับวันนี้ก็จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ